สัก พัฒนาการเกษตรพี่น้องบิ๊ก37แรงเป็นอมตะครับ ยังรอเลย เก๋าแต่เท่ครับ 225 พลังม้า 6 HH 12 23 ครับเจ อีซูซุนะครับไทยอีซู 6 HH อ่ะ ปากกว้าง 3 เมตร ยอดพี่น้อง ถือว่าหาชมยากนะ 25 ปีเขายังเจ๋ว โอ้ คล่องตัวดีครับ แบก 2 ตันครึ่ง ไร่ละ600ข้าวกิโลละ13 บาทครับ ว้า ฝนจะมาไหม โอ้ข้าวสูงประมาณ160ครับนะ มันฟางจะเยอะ ดูฟางนี่ท่วมหัวเลยครับ โอ้25 ปีนะตีไปเลย ยังแจ๋วครับ พ่อเขาเป็นช่างดัดแปลงเองครับนะ บิวเอง ลูกชายขับครับ ลูกชายเป็นคนขับนะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ